เอาครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้ตกปลาชะโดเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มาพร้อมหมากเบ็ด 6O ครับ เหมือนเดิมครับ เหยื่อกบสดครับ เฮาจะมาลุยหมายนี่ครับ หมายรอบก่อนเฮาได้ 5 โล 5 ครับ ใน EP ที่ 3 ครับ วันนี้เฮาจะมาลุยต่อครับ ลุ้นไปด้วยกันครับว่ามื้อนี้จะเห็นโตบ่ ลุยแล้วครับ ตีปลาชะโดนี่ปั่นเร็วๆ เลยครับ บ่ต้องย้านว่ามันสิกินบ่ทันครับ สไตล์ผมต้องปั่นเร็วๆ ครับ ยิ่งปั่นเร็ว ปลาแฮงยิ่งโหดครับ เอาครับ หมายนี้เฮาก็ตีได้พักหนึ่งแล้วครับ เงียบครับ เฮาจะเปลี่ยนหมายครับ มื้อนี้เฮาจะเลาะตีกันไปเรื่อยๆ ครับ ไปแล้วครับ เอาครับ วันนี้จะมาเข้าหมายที่สองครับ หมายที่สองเฮาจะตีไปตรงนี้ครับ หมายสวยเลยครับ
โอ้ย หาง โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยนอนเลยเหรอ
ว้ายของ
ฮะ
ของครับพี่น้อง ตาย
ของยังวะ ลงขี่เรือไปได้ไหม
นะครับชอบจะเอาเรือเอาไปเบิ้งครับ
นี่เราตั้งกล้องไว้นี่เนาะ
โอ้ยสวยเต็มนะครับพ่อพี่น้องที่ขี้นี่เห็นจะจ้าเลย
ไป ไว้ตั้งกล้องไม่ได้ มันหลุดเหรอ ไม่แน่ใจว่ายังไง ไป โอ้ยไม่ใจ
ครับ เหลือมาแต่ขาครับ <laughs> กาดรุดอีกครับ วันนี้จะว่าจะกินอีกหรือเปล่าครับ แต่ว่าจะลุยต่อครับ ครับ คลิปนี้จะใส่เข้ามาประมาณคือเก่าครับ แต่ตะกี้นี่สวาบอยู่ครับ แต่ก็ จังไดล่ะครับ วัดแล้วมันบ่ถือครับ มันไปแต่โตครับ มื้ออื่นเขาจะมาแก้มือใหม่ครับ โอเคครับ เย้